กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่ที่เกม The Fifth Ark นะครับก็เป็นเกมมือถือแนว Action มุมมองจากด้านบนครับสู้กับพวกซอมบี้นะฮะสู้กับบอสก็มีนะครับก็ไม่ได้เป็นซอมบี้อย่างเดียวนะพวกปีศาจมาลงแมลงก็มีบางด่านนะครับก็มีรถให้ขับแบบนี้ด้วยเห็นไหมครับก็คืออย่างที่บอกอะว่ามันแล้วแต่ด่านอะบางด่านมันก็ยิงอย่างเดียวบางด่านก็จะมีแบบช่วยตัวประกันบางด่านก็แบบสู้กับบอสบางด่านก็แบบว่าตั้งป้อมก็มีนะ วางป้อมไว้อะไรเงี้ยครับก็มีค่อนข้างหลากหลายครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเลยกันแล้วกันนะครับวิธีการต่อสู้จะอยู่ตรงระบบ World นะครับก็จะมีครบครันเลยลง dungeon co-op arena อะไรเงี้ยมีนะครับก็จริงๆเรากดตัวนี้ก็ได้นะครับบูรณะนะครับเป็นภาษาไทยเลยนะกดปุ๊บมันก็จะพาไปสู่ด่านล่าสุดที่เราต้องไปอย่างเช่นอันนี้ผมเล่นถึงด่าน 2-1 มันก็จะพามาเลยนะครับแล้วเราก็สามารถเลือกฮีโร่หลักกับฮีโร่สนับสนุนไปได้ฮีโร่หลักคือตัวที่เราบังคับนั่นแหละครับฮีโร่สนับสนุนก็คือตัวที่มาคอยช่วยยิงบังคับไม่ได้ครับ โอเคทีนี้ในแต่ละด่านมันก็จะมีภารกิจแตกต่างกันไปอ่ะก็แล้วแต่นะบางด่านก็คือแบบต้องไปช่วยตัวประกันบางด่านก็คือแบบว่าป้องกันไม่ให้ศัตรูมันเดินผ่านจุดอะไรเงี้ยครับบางด่านก็มีบอสตัวเดียวเลยสู้กันตรงๆเลยนะฮะส่วนเรื่องของการเล่นไม่มี auto นะครับต้องเล่นเองนะครับเนี่ยตัวละครผมมี buff นะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มความเร็วในการเดินนะครับแล้วก็มี item ให้เก็บด้วยตามทางนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะดู ซอมบี้วิ่งไล่ใหญ่เลย กระสุนไม่มีหมดนะฮะก็ยิงไปได้เรื่อยๆเลยครับกดแช่ไว้เลยก็ได้ครับไม่มี reload อะไรทั้งสิ้นครับสำหรับด่านนี้เขาให้มาคุยครับก็คือให้มายืนอยู่ในวงของมันแป๊บหนึ่งอ่ะก็จะมีการสนทนาอะไรเกิดขึ้นนะฮะแต่จะสังเกตเห็นว่าบทสนทนายังไม่เป็นภาษาไทยนะครับก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่เนาะ เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกสักด่านกันแล้วกันนะครับซึ่งตอนนี้ระบบตัวของ Day กับ Night เปิดแล้วต่างกันยังไง Night เนี่ยเหมือนประมาณ dungeon แบบยากครับ Hard Mode อะไรเงี้ยนะครับอ่ะลองดูเลยกันแล้วกันนะครับจัดไป อันนี้เขาบอกให้ทำลายซอมบี้อย่างเดียวครับ โอ้ ซอมบี้พวกนี้ค่อนข้างถึกเลยครับ เฮ้ยมันระเบิดนี่หว่าผมลืม มันจะระเบิดตัวเองด้วยไปกด buff ก่อนครับ Night Mode คือนอกจากศัตรูจะเก่งขึ้นแล้วนะครับทัศนวิสัยยังแย่ขึ้นด้วยนะ เห็นไหมทัศนวิสัยแย่ขึ้นเลยครับอุ้ยเจอบอส มันไปเล่นตัวละครรองเราครับตัวละครเราบังคับไม่ได้ด้วยเดี๋ยวโอเคมันตามผมละ แล้วมันไม่มีคำสั่งกลิ้งหลบนะเพราะนั้นเวลาบอสมันจะโจมตีถ้าเกิดมันมีอาณาเขตขึ้นก็เร็วๆหน่อยก็แล้วกันนะครับเดินหนีเอา เฮ้ย buff ก่อนช่วยกันโจมตี ยิงนี่ไม่ใช่ ผมนึกว่า skill ของพวกเราไม่ใช่ skill บอสครับบอสมันโดดใส่โหเลือดมันอย่างเยอะเลยอ่ะ เฮ้ยยิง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  สู้นานนะครับเนี่ยโอเคหลบทัน ต้องเดินฉากๆเอ้ย ulti มาแล้วกดเลย ulti คือสีเหลืองนะ มานี่มานี่โอ้โหมันออกไปว่ะนี่มานี่มานี่ยิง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  โอเคระเบิดไปบัฟต่อ ยิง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 รอมันมาหาเราครับเราเก่งกว่าครับ ตัวละครรองนี่คอยหลอยอย่างเดียวยิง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 ระเบิดไป เอาระเบิดไปกินไม่โดนอีก จะหมดหลอดแล้วโอ้โหสู้โคตรนานเลยตัวนี้ สมแล้วที่เป็น night mode กับบอสครับผม ไอ้ป้อมเราก็ยิงไม่โดนอุ้ยตายเลย ตายเลยครับผมตัวละครรองเราตายแล้ว โอเคก็เรียกได้ว่าหืดขึ้นคอแบบนี้ต้องไปเปิดกระป๋องอัปเกรดตัวละครกัน <laughs> โอเคทีนี้ระบบการต่อสู้มีอะไรบ้างดูด้านล่างได้เลยนะครับมันจะมีการผลิตคืออะไรระบบ idle นั่นแหละครับคือเกมเนี้ยมันก็สามารถปล่อยเกมทิ้งไว้นะครับโดยไม่ต้องเปิดเกมนะครับออฟไลน์ไปก็ได้ปิดเกมไปก็ได้มันจะมีการผลิตทรัพยากรให้เรานะครับสูงที่สุด12ชั่วโมงนะครับก็คือง่ายๆไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะแต่อย่างน้อยคนเข้ามาในเกมเนี่ย12ชั่วโมงแล้วก็มากดรับรางวัลที่ระบบการผลิตแล้วก็จะมีการเร่งความเร็ว2ชั่วโมงด้วยนะครับแต่ว่าเกมนี้มันจะใช้เงิน cash ไงก็ลองดูกันแล้วกันนะก็กดเก็บได้เลยนะครับอย่าลืมนะสูงสุด12ชั่วโมงนะครับอย่าลืมมาเก็บด้วย ส่วนอันต่อมาอันนี้ครับจัดกำลังคืออะไรจัดกำลังก็คือเป็นพวกอีเวนต์ต่างๆในเกมนั่นเองอย่างเช่น City Elimination นะครับอันนี้ก็คือจะเป็น dungeon ประจำวันนั่นแหละวันหนึ่งลงได้2ครั้งจะได้รับ EXP กับของอัปเกรดจำนวนมากแล้วก็มี PVP ด้วยนะครับก็จะเห็นว่ามีค่อนข้างหลากหลายเลยแต่ว่าตอนนี้เปิดแค่ Arena อันเดียวสู้กับบอทนั่นเองนะครับแต่ว่าเราสู้แล้วจะต้องให้ชนะด้วยนะเพราะเกมนี้มันจะมีเวลาก่อนหน้านี้ผมไปสู้กับคนนี้มาแล้ว ค่า CP ผมเยอะกว่าจริงแต่ผมจัดการเขาไม่ได้ เวลามันหมดก่อนอันดับผมก็ไม่เปลี่ยนนะเพราะฉะนั้นก่อนจะบวกกับใครเนี่ยก็ดูดีๆกันแล้วกันไหวไหมอะไรเงี้ยอ๋อแล้วก็ก่อนจะไปลุยอ่ะท่านผู้ชมต้องจัดกองกำลังก่อนนะด้านล่างก็พูดง่ายๆคือจัดทีมป้องกันนั่นแหละก็เลือกตัวที่เก่งที่สุดของเราไว้3คนแล้วกด save ด้วยเท่านั้นเองก็จะมีการวิเคราะห์ว่าทีมของเราเนี่ยพลังเท่าไหร่หลังจากนี้แหละเราค่อยไปบวกกับชาวบ้านเขาเดี๋ยวผมบวกกับใครดีคนนี้แล้วกันเฮ้ยแต่คนนี้มันเก่งกว่าคนนี้เองนะเอาคนนี้แล้วกันนะ 5,400 อ่ะลองดูเลยแล้วกันเอาล่ะเริ่มได้ครับผมพยายามฆ่าให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับยิงไว้เพิ่มพลังโจมตีด้วย ตัวนี้มันชอบวิ่งหนีผมจำได้นั่นแหละผมวิ่งไล่เลย เนื่องจากเป็น AI ไงมันก็จะไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ <laughs> สบายครับสบายสบายแต่เหลือเวลาอีก40กว่าวิเองอุ้ยมันล่องหน ยิงไปยิงไป เรียบร้อยครับ first blood ครับผมตัวต่อมา ปาระเบิดไป โอ้ยตัวนี้ระยะประชิดครับผมส้มหล่นจริงๆ30วิ30วิได้อยู่ได้อยู่ปาระเบิดอีก ผมไม่ต้องหลบเลยนะเนี่ยผมยืนแลกกับมันก็ได้นะแต่ว่าเราหลบเอาชั้นเชิงเลยครับ โอเคคนสุดท้ายแล้วเหลือเวลา10กว่าวิ โอ้ยจะไหวไหมเนี่ย แล้วโอ้โหมันสร้างเกาะด้วยบอกเลยครับไม่น่าจบทันครับเหลือ10วินาทีแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วเอ้ยอันติมาช่วยหน่อย เร็วๆระเบิดไปโอ้โหมันกลางโล่อีกแล้วอ่ะ แล้วผมจะชนะอย่างไร เนี่ยแหละครับขึ้นเวลาหมดเห็นไหมครับก็ไม่ชนะนะครับถึงแม้ว่าเราจะจัดการเขาไป2คนแล้วก็ตาม ดูอันดับเห็นไหมครับยังคงเท่าเดิมนะจ๊ะเพราะฉะนั้น PVP อาจจะท้าทายนิดหนึ่งนะฮะเอาล่ะทีนี้ดูด้านซ้ายล่างต่อนะครับมันก็จะมีพวก log การต่อสู้เห็นไหมครับมันถือว่าเราแพ้นะเพราะว่าเราไม่สามารถปิด job ได้นะครับแล้วก็จะมีรางวัลจากการต่อสู้อะไรเงี้ยก็มารับด้วยนะครับเสร็จแล้วมันก็จะมีตัวแต้มเกียรติยศด้วยใช่ไหมล่ะก็ไปแลกเปลี่ยนที่ร้านค้าได้เช่นเดียวกันมีตัวละครขายด้วยนะ ส่วนอีกอันนึงอันนี้เป็น dungeon co-op นั่นเองครับก็น่าเสียดายตรงที่มันไม่สามารถที่จะชวนเพื่อนได้ครับแล้วถ้าเกิดว่าเซิร์ฟที่เปิดมานานแล้วอย่างเงี้ยเราจะลงสู้กับบอสตัวที่มันอ่อนๆเนี่ยมันก็จะไม่มีใครมาช่วยเราสู้ไงเข้าใจใช่ไหมครับคือเซิร์ฟมันเปิดไปนานแล้วคนอื่นเขาไปตีบอสตัวอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องระวังไว้นิดนึงกันละกันเห็นไหมมันชวนเพื่อนไม่ได้นะครับอันนี้ต้องรออย่างเดียวหรือไม่ก็โคงประกาศในเซิร์ฟเวอร์ใครใจดีมาช่วยหน่อยอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าเล่นคนเดียวได้ไหมเล่นได้นะแต่มันจะสู้นานมากครับคือเราต้องเก่งมากจริงๆอ่ะถึงจะสู้กับบอสได้โดยเวลาสั้น ส่วนอีกอันนึงนะครับเป็น Expedition นะครับอันนี้ประมาณสไตล์เกม roguelite อ่ะก็คือเวลาเราตะลุยไปทีละด่านนะครับเมื่อจัดการศัตรูเสร็จจะได้รับ buff มาแบบสุ่มนะครับเสร็จแล้วมันก็จะมีทางเลือกให้เราเลือกว่าเราจะเดินทางไปทางไหนต่อบางทีก็อาจจะไม่ได้เป็นการต่อสู้ซะทีเดียวเป็นสมบัติเป็นร้านค้าเป็นที่ฮิวอะไรเงี้ยก็ตะลุยไปเรื่อยๆๆจนกว่าจะชนะบอสได้นะครับซึ่งความท้าทายของมันอยู่ที่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเพิ่งมาเล่นแรกๆอ่ะสู้ไม่ไหวหรอกคือมันต้องการพลัง 25,000 อันนี้คือช่วงแรกเราอาจจะเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยต้องเล่นไปไกลก่อนอัปเกรดไปเยอะๆก่อนอะไรอย่างงี้นะฮะแล้วก็อีกอย่างนึงเลยคือเวลาเราไปสู้ครับเลือดมันลดแล้วมันจะลดเลยนะคือมันจะต้องไปหาจุดฮิวนู่นนั่นนี่เองอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ดูด้านขวาล่างได้มันจะมีทีมกับ buff ทีมคือมันจะคอยบอกว่าตอนเนี้ยแต่ละคนเนี่ยเลือดเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับส่วน buff ก็คือ buff ที่เราได้จากการเล่นนั่นแหละว่าตอนนี้มีอะไรอยู่บ้างแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เริ่ม dungeon ไงก็เลยยังไม่มีอะไรเลย อันต่อไปคือการลาดตระเวนครับการลาดตระเวนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการส่งคนไปหาของครับแต่ว่าต้องใช้แต้มกล้องครับก็เดี๋ยวผมส่งของก่อนแล้วกันไม่ใช่ส่งของส่งคนไปหาของก่อนก็แล้วกันนะครับส่งคนไหนดี ดูเกณฑ์ด้วยนะครับด้านขวามันจะมีบอกนะครับว่าจะต้องเอาตัวละครสายไหนกี่ดงกี่ดาวคลาสอะไรหรือว่า rank อะไรไปด้วยนะครับแค่นี้แหละแล้วก็รอเวลารับรางวัลได้ทีนี้ที่ผมบอกแต้มกล้องอ่ะมันหามาจากไหนดูด้านขวานี่ไง quest แต้มกล้องจะได้จากในหลายๆ quest นะครับอันนี้คือจะเป็น quest ประจำวันนั่นเองก็อย่าลืมมาทำด้วยกันละกันแล้วก็รับของรางวัลให้เรียบร้อยด้วยนะเพราะเดี๋ยวเราจะไปเปิดกระยาปองกันนะ นอกจากตัว quest ประจำวันแล้วนะครับท่านผู้ชมยังสามารถรับของรางวัลได้ที่ตรงนี้ด้วยอันนี้คือจริงๆมันเหมือนเป็น quest หลักอ่ะมันจะคอยบอกว่าให้เราทำอะไรบ้างถ้าเกิดทำเสร็จแล้วเนี่ยรับรางวัลได้นะครับแล้วมันก็จะมีเหมือนกับ guideline ด้วยอ่ะ ว่าแต่ละระบบของเกมเนี่ยมีอะไรบ้างและทำอย่างไรนะครับถ้าว่างๆก็เข้าไปเช็คดูได้แล้วก็พวกอีเวนต์ต่างๆนะครับแล้วก็พวกแบบว่ากิจกรรม7วันแรกอะไรอย่างเงี้ยพอนึกภาพออกเนาะตามสไตล์เกมจีนนะครับมันจะมีอะไรพวกนี้อีลุงตุงนางไปหมดไอ้พวกเติมเงินด้วยใช่ไหมครับงั้นก็มาเช็คดูกันละกันถ้าเกิดว่าเจอเครื่องหมายตกใจอะไรเงี้ยลองเช็คดูเอาล่ะทีนี้ตัวของกาจะปองเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เลยครับ Recruit ครับผม น่าเสียดายที่ผมมี cash ไม่พอนะครับ มันสามารถใช้ตั๋วแทนได้นะ แล้วผมมีตั๋วแค่ 8 ใบไง แล้วมันก็ซื้อแยกไม่ได้ด้วยอ่ะ ต้องเก็บ 2,700 cash นะครับ งั้นก็เดี๋ยวเปิดทีละใบกันละกัน คือเกมนี้มันแจกไม่ค่อยเยอะอ่ะ ถ้าเทียบกับเกมอื่นนะ โอเค ไปเลยทีละใบ โอ้โห ได้ rank C ว่ะ กดข้ามเลยแล้วกันนะ เนี่ยได้ตัวใหม่ครับ แล้วก็จริงๆมันมีปิดแอนิเมชันนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการดูอะไรเงี้ยนะครับ ก็แอนิเมชันก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะ กดปุ๊บก็ให้มันสรุปเลยก็แล้วกันนะครับ อันนี้คือเป็น rank C เนาะ สีเขียวดูจากสีได้เนาะ อันนี้ก็สีเขียวเหมือนเดิม อันนี้สีฟ้าครับ ดีขึ้นมาหน่อย สีเขียว <laughs> สีฟ้าครับ สีเขียวอีกแล้ว ใบสุดท้ายของผมแล้วเฮ้ย สีฟ้า น่าเสียดายครับผม ก็ถ้าเกิดสูงกว่าสีฟ้าคือสีม่วงนะครับ สูงกว่าสีม่วงจำไม่ได้เหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะเป็นสีส้มแหละอะไรอย่างนี้ นอกจากเปิดหาตัวละครแล้วดูด้านซ้ายครับ มีการหาเสบียงด้วยนะ ก็มีดูโฆษณาด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมเปิดอะไรแล้วกัน เนื่องจากมีตั๋วฟรีครับ ดูเสบียงหน่อย ก็เป็นเสบียงจริงๆนะครับ ของที่ใช้ในการอัปเกรดทั้งนั้นเลย เอาล่ะทีนี้เราไปอัปเกรดตัวละครกันครับ ก็อยู่ที่ด้านขวาล่างนะครับ เมนูฮีโร่นะครับ ก็ไม่รู้จะอัปเกรดใครเลย เพราะว่าเกลือใช่ไหมก็ต้องอัปเกรดตัวละครที่เราเล่นเป็นหลักก่อนคือคนนี้นะครับ แล้วดูด้านขวาครับมีอะไรบ้าง ก็เอาที่เด่นๆเลยก็คือจะเป็นการฝึกนะครับ สามารถที่จะอัปเกรดเลเวลได้ก็ตามนี้เลย กดอัพไปเลยทีละ10เวลไป แล้วก็ดูด้านขวาต่อมีการเสริมแกร่งนะครับ ซึ่งอันนี้จะใช้ไอเทมวัตถุดิบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งพวกนี้ก็ได้จากพวก dungeon กิจกรรมต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็เลื่อนขั้นใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้ต้องเลเวล 81 ก่อน โหเล่นอีกยาวไกลเลยนะฮะ งั้นก็อัปเกรดตัวนี้ไปก่อนเลยก็แล้วกัน จะได้เก่งๆนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งคืออุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็คืออุปกรณ์นั่นแหละ ไม่มีอะไรจะคอมเมนต์เพิ่มเติม แล้วดูด้านซ้ายล่างมันมีคำสั่งติดตั้งด่วนอยู่แล้วครับ อะไรที่มันดีที่สุดก็จะติดตั้งให้กับเรานะฮะแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะอัปเกรดก็ทำได้เช่นเดียวกัน ก็แค่คลิกแล้วก็เสริมแกร่งได้เลย มันก็ให้เราเลือกครับว่าเราจะเอาวัตถุดิบอะไร ก็คือเอาอันที่เราไม่ใช้แล้วนั่นแหละ กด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 ได้เลยเห็นไหมครับ status ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเนาะ ส่วนที่เหลือก็จะมีชุดแต่งกายหรือว่า costume นั่นเองครับ เกมนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะ แต่ว่าอาจจะต้องซื้อหน่อยอะช่วงแรกก็อาจจะใช้แบบบ้านๆไปก่อนอะไรอย่างนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งคือเกิดใหม่ เกิดใหม่คืออะไร เวลาที่เราแบบว่าไม่อยากจะเล่นตัวนี้แล้วอะเราได้ตัวใหม่ที่ดีกว่ามา เราอยากจะขอทรัพยากรคืนก็ทำได้นะครับ โดยใช้เงิน 20 แคนั่นเองครับ ส่วนอีกอันหนึ่งครับ อันนี้คือจะเป็นคำแนะนำครับว่าลุงคนนี้เนี่ยควรที่จะจัดทีมคู่กับใครเห็นไหม แต่น่าเสียดายผมยังไม่มีวาเลนไทน์กับดอมนะครับ หรือว่าลิลิทเนี่ยก็ไม่มีสักคนเลยนะฮะ ก็อดจัดตี้ในฝันเลยครับ ก็ต้องตามมีตามเกิดไปก่อนนะ ส่วนอื่นๆของเกมนี้นะครับ มันจะมีระบบบาร์ด้วยนะ เมื่อกดเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะพาไปอีกห้องหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีกิจกรรมย่อยอยู่อย่างเช่นอันนี้เป็น daily นะครับ เราสามารถคลิกดูได้ครับว่ามันมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับ เห็นไหมมันก็คือเป็นกิจกรรมที่ เรากดจากด้านนอกนั่นแหละ อันนี้คือเขาเหมือนกับว่าเฮ้ยยังทำได้อยู่นะ ไปทำสี่อะไรแบบนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นระบบท้าทายก็ไปสู้กับบอสได้นะ ก็ไปทำสี่อะไรเงี้ย คือมันก็เหมือนกับให้เราเอาตัวละครมาเดินเล่นอะว่าตอนนี้เราทำอะไรได้บ้างเนี่ยก็คุยกับ NPC เอา ตัวนี้เป็น Entertainment System นะครับ ก็จะมีตัวของ Lucky Draw นะครับ แล้วก็การ trade ด้วยนะครับลอง Lucky Draw ดูหน่อยไหมล่ะ เนี่ยผมมีแต้มเยอะมากเลย ก็ได้มาจากการเล่นนั่นแหละ เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ อ๋อ ได้ไอเทมเพียบเลย โอ้โห จัดไปครับผม เงิน cash ขอเยอะๆได้ไหม จะได้ไปเปิดกระป๋องต่อ โอ้โห อันนี้ได้ทั้งเงินได้ทั้ง EXP ครับผม เป็นไง อย่าลืมมา Lucky Draw ด้วยนะ ส่วนอีกอันหนึ่งคือ trade นะครับ อันนี้คือไม่ได้เป็นการซื้อขายกันเองนะครับ คือมันจะเป็นเหมือนกับว่าของพิเศษที่ NPC มันสุ่มๆมา ถ้าเกิดเรามีเราเอาไปขายได้ในราคาแพง หรือว่าเราจะซื้อได้ในราคาถูกอะไรเงี้ย เออ ก็ลองดูกันละกันนะ ส่วนตัวไม่มีเลยสักอย่างเดียวนะครับ มีแต่เหล้าทั้งนั้นเลยเนี่ย ส่วนอีกอันนึงดูด้านขวาล่างครับ ไอ้จับฉลากกับซื้อขายพาไปแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีระบบห้องเลยครับ เดี๋ยวอีกหน่อยท่านผู้ชมสามารถที่จะตกแต่งห้องได้ครับ แต่ว่าเราก็ต้องซื้อพวกเฟอร์นิเจอร์มาก่อนเห็นไหมใช้แต้มเดียวกันเลยครับ คือเป็นแต้มกิจกรรมเดี๋ยวซื้อสักอันก็แล้วกัน โอเค ซื้อมานะครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายล่างครับ ตกแต่งเห็นไหมแล้วก็จะเห็นว่ามันแบ่งตามหมวดไว้เลย ผมก็เอาที่นั่งที่ผมเพิ่งซื้อมาเนี่ยไปใส่ งั้นวางไว้ตรงนี้แล้วกันกลางห้องเลย จบแค่นี้แหละครับ ก็สามารถที่จะตกแต่งห้องได้ด้วยนะ ส่วนอื่นๆก็จะอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ ก็อย่างเช่นที่เก็บของอะไรเงี้ย บางทีมีกล่องมาก็ไปเปิดได้นะครับ อันนี้ก็ร้านค้าก็เข้าไปเช็คกันเองกันละกัน ส่วนตัวก็ไม่รู้จะซื้ออะไร ส่วนด้านซ้ายที่เหลือก็คือจะเป็นพวกแบบแต้มที่เราได้มาจากพวกกิจกรรมต่างๆอ่ะ เช่นการสำรวจการ PVP อะไรเงี้ย มันก็จะมีร้านค้ารวมอยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มพันธมิตร มันก็คือระบบ clan นั่นเองนะครับ ก็หา clan อยู่กันให้เรียบร้อยกันละกัน มี guild war ด้วยนะ แต่ว่ามันยังไม่เปิดนะเสียดายมาก ตัวนั้นต่อมาเป็นบอสกลุ่มพันธมิตรนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าสู้กับบอส อ้าว ไปไปมามาเหมือนจะไม่ใช่ครับ มันจะเป็นลักษณะของการเอาไอเทมที่เรามีอ่ะจากการฟาร์มเฟิร์มอะไรเงี้ย มาทำการ training เข้าไปใส่เจ้าตัวนี้ครับ เดี๋ยวผม training ไปเลยแล้วกัน มี 4 อัน พอ training แล้วเราก็จะได้รับแต้ม clan มาอะไรเงี้ยนะครับ ก็เอาไปใช้จ่ายนู่นนั่นนี่ได้ ไม่เห็นมีเรื่องของการสู้กับบอสเลยเห็นไหมเออหรืออาจจะมีในอนาคตก็ได้มั้งเนี่ย ก็คือเห็นมีแต่การเอา training core เนี่ยมาใส่เท่านั้นเองนะครับ ส่วนอื่นๆก็จะมีการช่วยเหลือกลุ่มพันธมิตรนะครับ คือเกมนี้เราสามารถที่จะขอเหมือนกับเศษตัวละครได้อะอย่างเช่นผมขอไฟล์กันละกัน เอาเป็นน้องคนไหนดี นี่แล้วกันชอบคนนี้บ้าง ใช้ธนู <laughs> ขอชิ้นส่วนน้องคนนี้อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครใจดีเขาก็สามารถส่งให้กับเราได้นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ส่งไม่ได้นะ เพราะนั้นต่อไปเป็นเกี่ยวกับตัวของ clan เรานี่แหละครับ ก็คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ก็จะเห็นว่ายิ่ง clan ของเราเนี่ยมีการเข้าร่วมกิจกรรมช่วยเหลือกันมากเท่าไหร่เนี่ยก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมมากขึ้นไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของ construction ด้วยนะครับ ก็คือการที่เราเอาเงินของเราเนี่ยแหละครับ มาทำการแลกเปลี่ยนไอเทมเห็นไหมครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดเราแลกเยอะเกินไปเนี่ยมันจะมีการใช้จ่ายเป็นเงิน cash นะครับ เพราะนั้นก็เลือกสัก 5 อันกันแล้วกันครับ จะได้รับมาเป็นแต้มกิลจะได้เอาแต้มกิลไปทำอย่างอื่นต่อเนาะ ส่วนแต้มกิลก็เอามาใช้ตรงนี้ได้เลยระบบร้านนะครับหรือจะเข้าจากด้านนอกก็ได้เห็นไหมครับนี่ไงน้องคนนี้ไงเล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อนโอ้โหแต้ม 20,000 เลยเหรอ <laughs> เพิ่งมี750น่าจะอีกยาวไกลนะครับนอกจากนี้นะครับดูด้านขวาล่างครับก็จะมีเรื่องของการเช็คอินด้วยนะเช็คอินกิลอ่ะก็ได้รับรางวัลอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะมีรายชื่อสมาชิกพร้อมกับการที่เราจะออก clan ก็คือมาออกตรงนี้นี่แหละถ้าเกิดว่าไม่อยากอยู่แล้วออกตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะมีราวๆนี้นะครับสำหรับระบบกิลครับน่าสนใจตรงนี้แหละไอ้สงครามกลุ่มพันธมิตรนี่แหละ ส่วน quest ก็อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือการประดิษฐ์นั่นเองนะครับก็คือถ้าเกิดเราได้ item ที่ใช้ในการเลื่อนขั้นตัวละครมาเยอะเนี่ยแต่มันนั้นไม่ตรงสายไงก็สามารถเอาของสายอื่นนะแลกเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ เอาล่ะก่อนจากลากันไปครับเราไปดู setting กันดีกว่ามันก็จะแอบอยู่ด้านซ้ายบนที่เป็นรูปของเรานั่นแหละคลิกขึ้นมาได้เลยนะครับก็ถ้าเกิดอยากจะแก้ชื่ออะไรก็ทำได้นะครับหรือว่าจะตั้งค่าก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับก็จะเห็นว่าเราสามารถปรับตัวเสียงได้กราฟิกได้แล้วก็ภาษาใช่ไหมครับก็มาปรับได้ที่ตรงนี้เลยนะครับเพราะนั้นก็สำหรับเกมนี้ไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะเปิดจริงเมื่อไหร่นะครับเห็นเปิดทดสอบมาหลายรอบแล้วขี้เกียจรอแล้วก็รีวิวไว้เลยก็แล้วกัน